สนับสนุนชาตินะคะเพื่อให้วันนี้นะคะเพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรสามารถเข้า
ครับ ลำดับ ต่อจากนี้
และอาชีพที่สำคัญของตำบลนากลางคืออาชีพเกษตรกรรม
ของนักเรียนนะครับที่แสดงนะครับได้ รับของ
ถ่ายมุมมุมไม่เฉยมุมไม่เห็นได้เกี่ยวไม่ไม่อันเนี้ยตรงเนี้ยไม่เห็นหรอก
นิทรรศการการเกษตรสมบูรณ์ เพิ่มพูนสุขภาพแม่และ
ผอ.โครงการชลประทาน ท่านปศุสัตว์จังหวัด
ไปใหญ่นะโดนไปไง
จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ตรวจราชการนะครับ ก็ประกอบอาชีพในภาคของการเกษตร เรามีประชากรล้าน
อำเภอเก้าเลี้ยวครับ กับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการรับผิดชอบตำบลแม่เปิดแสง อันดับที่สามไม่มีนะครับ ศูนย์ส่งเสริม และ การประกวดศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน